ครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมนัทณัฐพลจุลสอนที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลสายสาม by ผู้จัดการซันนี่นะครับวันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาชมรถ everest sport นะครับต้องบอกว่าชุดแต่งนี้จัดเต็มแล้วก็มีไฮไลท์วันนี้นะฮะมีติดจอเพดาน Android ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันได้เลยนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาชมใกล้ๆกันเลยฮะกล้องมาได้เลยครับใกล้ๆเลยครับ ด้านหน้านะฮะของคุณผู้ชมนะครับคันนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้า Mustang ที่แต่งนะครับพร้อมกับตัวไฟรอบตัวม้านี่เลยแบบนี้นะครับอักษรนะครับของตัว everest sport เนี่ยจะเป็น Everest นะครับแน่ที่เป็นสีดำแล้วก็ด้านข้างครับที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะจะเป็นในเรื่องของไฟ Mustang นะฮะมาชมใกล้ๆได้เลยครับไฟ Mustang เนี่ยจะเป็นไฟที่ต้องบอกว่าฮิตที่สุดในตอนนี้แล้วนะฮะจะมีวงแหวนนะครับมีไฟ daytime มีครีบฉลามแล้วก็มี ตาที่เป็นสีแดงและสีน้ำเงินสามารถเลือกได้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะฮะเดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาดูด้านข้างกันเลยนะครับ ก็สำหรับด้านข้างนะฮะเจ้ารถคันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับพร้อมกับยางโอตานินะครับต้องบอกว่ายางเนี่ยไซส์เรานี่คือจัดให้เป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับจะเป็นยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับแล้วก็ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้ที่ต้องเป็นลายค่อนข้างฮิตมากเลยฮะตอนนี้แล้วก็ด้านข้างนะครับสังเกตจะเป็นคิ้วล้อนะครับที่ใส่ให้มันโป่งออกมานะครับตัวนี้สามนิ้วนะครับผมไปชมกันเลยก่อนนะฮะ ด้านบนนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของตัวการ wrap หลังคานะครับผมให้เข้ากับตัวสีตัวรถนะครับที่ตัดสีดำด้านแล้วก็ตัวรถเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะครับมาชมไฮไลท์กันดีกว่าครับมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะมาดูเจ้ารถคันนี้นะครับว่าติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับผม มาได้เลยครับผม อ่านี่เลยฮะกล้องเข้าไปด้านในได้เลยครับผม อ่าเห็นชัดๆเลยไหมฮะตัวนี้นะครับมันจะเป็นในเรื่องของตัว จอเพดาน Android นะครับผมวันนี้ผมจะพานะครับคุณลูกค้านะครับแนะนำนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะมีนะครับที่เป็นรีโมทนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนจอเนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับที่อ่าในมือถือเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด YouTube นั่นเองนะครับ มาแล้วฮะเห็นชัดไหมครับเดี๋ยวพากล้องมาได้มาดูด้านนี้ได้เลยนะฮะดูใกล้ๆได้เลยนะครับ มาแล้วฮะนี่เลยครับสำหรับนะครับลูกค้าที่นะครับต้องการความ entertain นะฮะก็สามารถที่จะเปิดดู YouTube ได้เลยนะฮะนี่เลยฮะอ่ะเอาเปิดอันนี้ก็ได้นะครับ เปิดเข้าไปเลยนะฮะ มาแล้วครับนี่เลยฮะ อ่าเดี๋ยวโฆษณาสักครู่นะครับ โอเคครับกดข้ามโฆษณานะฮะใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ ด้านหน้าก็เปิดเครื่องเสียงนะครับ
กลับถิ่นคืนถิ่นทางเพลงกันฝั่งสองปปลาว
มาแล้วฮะ อ่าดูได้ดูดูที่จอได้เลยนะครับ
อีกงานผลงานเพลงได้อยู่ในยานได้ฟอนซอยกันค่ะ
มาแล้วฮะเสียงครับเพิ่มเสียงได้นะครับ นี่ฮะ เป็นไงฮะโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ เป็นการบังคับนะครับ ผ่านรีโมทนะครับที่เป็นจอ Android ฮะสุดยอดมากๆเลยนะฮะดีไซน์สวยเสียงดังฟังชัดนะครับพอมากๆเลยนะฮะ อ่ะพาทุกคนนะฮะไปดูรอบๆกันนะฮะ ก็ สำหรับรุ่นนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะครับที่เป็นไฟท้าย จี แอล ซี ไฟคาดท้าย Everest นะครับผมแล้วก็มีไฟทับทิมด้านล่างด้วยนะฮะลงตัวนะครับจัดทรงให้ลงตัวมากๆแล้วก็ด้านบนก็จะมีครีบฉลามให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชม มาชมรอบรอบกันกันเลยดีกว่าฮะ นะกล้องแพนไปดูได้เลยครับผมสวยงามนะฮะ everest sport พร้อมชุดแต่งสวยๆนะฮะ ขออนุญาตปิดนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถนะครับ Everest นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับหรือ Ford Ranger สามารถนะครับทักเข้ามาในเพจ Inbox ได้เลยนะครับผมจะทิ้งเพจไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับคุณลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยเรามีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบริการแล้วก็ตอบคำถามตอบข้อสงสัยให้กับคุณลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วผมจะมารีวิวรถคันต่อไปว่าเป็นรุ่นอะไรแต่งแบบไหนให้กับคุณผู้ชมได้ชมหลายๆแบบนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมต้องพาเจ้ารถคันนี้นะครับไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่อีกคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับผม